แล้วว่าอาจารย์จันแก้วท่านเป็นครูนั่งเป็นผู้สั่งสอนศิษย์ อยู่เป็นนิจสิ้น ได้สั่งสอนศึกษาเป็นอาจินวังตะวินไม้ปอง ให้ยองดี อาจารย์เนิมวิเชียรแก้วแจวจับจิตสั่งสอนศิษย์ที่ในกาบกลอน อักษรสี แล้วก็กราบกรานท่านพระยารัศดาสุสถานที่นี้ค่ำคืนนี้นั่งกราบกลม บังคมคัน ท่านเป็นคนสำคัญ นี่แหละพี่น้องรู้กันจังที่จังหวัดสังสาบสินทวินนา พระยารัศดาผู้สำคัญ ลูกประกาศมาโปรด ท่านช่วยมาพิทักษ์รักษาภัย ไว้พระภูมิพระท่านท่านเจ้าที่ที่นี่ด้วย ช่วยคุมป่วยกันภัย ดังใจไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มกันอันตรายสิ่งที่ชั่วร้าย อย่าให้ไกลถึงลูกอย่าอ้อขอเคารพท่านนายก ชวนหลีกภัย ซึ่งใครใครก็รู้จัก ขอเคารพท่านนายกชวนหลีกภัยใครก็รู้จักพวกราชเรารู้รัก กันนักหนา ประชาชนยิ่งและชายไกลและไกลบรรดามานาและปายองจะตอบ ว่าขอบใจ ไหว้น้องคองเจ้าไหว้น้องคอยเจ้าของสถานที่สวนอาหารรังสี นี่แหละยิ่งใหญ่ เป็นคนดังน้ำใจดีมีน้ำใจ พี่ขอบคุณเกินไป ในน้องยา รังสีกระเด็นหนาวน้องเป็นเจ้าของแต่พี่ลำยองออกชื่อเพราะคนลือน้องนักหนา แสดงในสวนอาหารน้องคอยตลอดตะไว้พระยารัศดาขอเชิญมาปองปัก พิทักษ์ภัย อีกพ่อแม่วงศาที่มานั่งกันทุกผู้ทุกหมู่กราบลงสิ้นสงสัย ตลอดถึงคุณแม่ทวนด้วยกันเหมือนมันใจลำยองไปกราบทาน ถึงบ้านเลย คุณแม่ทวนหลีกภัยใครก็รู้จักชาวสังรักแม่นักหน้า มารดาเอ้ย ท่านเป็นแม่ของนายกชวนหลีกภัยใครก็ชมเชยโตแม่เอ้ยท่านใจดี มีเมตตาอ่อไว้ คุณพี่ครูประกิต หรือพี่น้องเราประกาศ ตลอดทั้งพี่ครูประกิตเราประกาศความสามารถพี่ดีหนัก เป็นนักหนา ตลอดทั้งหัวหน้าอสมทพี่ก็มา คือหัวหน้าสุวิทย์ ท่านมีจิตปราณี ท่านพยายามอุตส่าห์มาเยี่ยมยองไม่บกพร่องเหมือนพี่ชาย ไม่นายนี้ ท่านได้ติดต่อสอบถามความไมตรีว่าอยู่ดีกินดีหรืออย่างไร ตลอดถึงคุณวิชิตที่ได้คิดเมตตากับลำยองชาวคณะ ได้ปราศรัย จะว่านานมันไม่ตรึกเด็กมาไรไรจะเล่นเรื่องชวน หลีกภัยอ้อยแควนฟัง แล้วให้แควนฟังจะแสดงประวัติหลีกภัย ให้แควนฟัง มนุษย์เราเกิดมานะพี่น้องนะใจหายเราเลือกเกิดกันไม่ได้ ทุกรายไป แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมที่ทำสร้างจะนำทางให้กำเนิด ไปเกิดใน สร้างกรรมดีและมีสิทธิ์ด้านจิตใจให้พาไปประสบ พบความดีนายกชวนหลีกภัยใจนักสู้ ท่านนายกชวนหลีกภัยใจนักสู้ถ้าเรามองดูท่านเหมือนแก้ว มีแววสี ท่านเป็นลูกชาวสวนชาวนาแต่จะตาดีรู้อารีอารอบ ชนก็ชอบใจ ท่านขยันมันเพียรแล้วเรียนรู้พอเป็นครูได้ศึกษา ดังปราศัย เกิดเป็นลูกแม่ข้าน่าสนใจความเป็นไปของท่าน ที่ผ่านมา ยามเลิกเรียนกลับบ้านช่วยอ่านแม่ใจแน่วแน่ที่สุด ปรำอุตสาห์ ตอบแทนคุณกำเนิดผู้ที่เกิดมาทั้งบิดามารดอน ท่านไม่เคยร้อนใจ เป็นผู้ที่เชื่อฟังทั้งแม่พ่อไม่เที่ยวก่อเรื่องเลว ท่านไม่เลวไหล ตอบแทนคุณพ่อแม่แต่เยาว์วัยจนโตใหญ่พยายาม ตั้งความเพียร เข้าอบรมศึกษาความรู้จนเป็นผู้ชำนาญ เรื่องอ่านเขียน ได้เป็นผู้ประสบการณ์เมื่อท่านเรียนโลกหมุนเวียน มุ่งหมายถึงปลายทางเคยเป็นศิษย์ที่ดี มีน้ำใจ เคยเป็นศิษย์ที่ดีมีน้ำใจอยู่ที่ไหนให้ความสุข เขาทุกอย่าง ไม่ลืมบุญคุณครูผู้ชี้ทางเป็นผู้สร้างความดี มีมากมาย นายกชวนหลีกภัยใครยอมรู้ท่านเป็นยอดนักสู้ ผู้กล้า ไม่ทำตัวยกตนเป็นคนผ่านประสบการณ์ทุกอย่าง ทางชีวิต ท่านไม่ลืมครูบาหรืออาจารย์ ประสบการณ์ สมัครได้ไหวเป็นศิษย์ จะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ไม่คิดยอมอุทิศร่างกายตลอดมาพอเป็นครูแต่มารดาท่านค้าขาย พอเป็นครูแต่มารดาท่านค้าขายความมุ่งหมายแม่นมาด ปรารถนา นี่พ่อกับแม่สองคนหลังสนทนาเรื่องลูกยาชวนลูกชาย ก็ทำให้เราบายใจ นี่ครูนิยมหลีกภัยใครก็รู้จักกับแม่ทวนเขาก็รัก ไม่พลักไส เด็กชายชวนคนดีมีน้ำใจมีนิสัยอารีรอบคนชอบคลัน เรียกลูกยามาปรึกษากันวันนี้ต้องเป็นคนที่ดี ลูกชวนฉัน นี่แม่ทวนลูกยาก็รักลูกคลันลูกเก้าคนตัวฉัน ยังหวั่นใจ เขาว่าแม่ทวนเตรียมกายขายพุงปลาไปตลาดนัดทุกเวลา น่าสงสัย เรียกเจ้าชวนลูกชายว่าแม่ไม่บายใจไปลูกไปลูกชายให้พากายไปโรงเรียนเด็กชายชวนหลีกภัย อ๋อ จะต้องไป โรงเรียนนะ พ่อครับ แม่ครับ เด็กชายชวนหลีกภัยจะต้องไปโรงเรียนไปอ่านเขียนศึกษาดังปราศรัย ตั้งสามคนสนทนาอยู่มาไปแล้วนั่งปราศรัยสนทนา ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพ เราชาวคณะตะลุงหญิงลำยองกุหลาบสีม่วงภูมิใจเสนอชีวประวัติ ท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 ของเมืองไทยในระบอบประชาธิปไตยชวนหลีกภัยเรียบเรียงโดยคุณเรืองศักดิ์กำธรอาจารย์เนิมวิเชียรแก้วอาจารย์ประวิงปอชีช้างขอสงวนลิขสิทธิ์ตะลุงหญิงลำยองกุหลาบสีม่วงภูมิใจเสนอชีวประวัติท่านนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัย ท่านผู้ชมที่รัก ติดตามชมนิยายฉากนี้ของเราชาวคณะได้นี่คุณพ่อนิยมกับคุณแม่ท้วนกับเด็กชายชวนหลีกภัยที่บ้านทับเที่ยงตอนนี้กำลังจะเตรียมการไปโรงเรียน คุณพ่อครับคุณแม่ครับบัดนี้ผมช่วยเหลือทำงานคุณพ่อและคุณแม่ก่อนจะไปโรงเรียน ขอบใจมากจ้าชวนนะลูกคนดีของแม่ลูกของแม่นี่ทั้ง9คน นะทั้งผู้หญิงและผู้ชายแม่นี่ดูแลรักษาอย่างดีด้วยความทุเรศเวทนาของแม่นะครอบครัวเรามันยากจนนะชวนครับแม่ผมทราบดีแล้วว่าครอบครัวเรามันยากจนแต่คุณพ่อเป็นครูถูกแล้วชวนนะเราจะต้องอยู่ให้สมศักดิ์ศรีกับพ่อเป็นครู แม่เป็นชาวสวนยางนะเราชาวตรังเนี่ยรู้จักเราทุกคน พ่อเนี่ยก็ ทำมาหากินสุจริตแม่ก็ทำมาหากินค้าขายลูกทุกคนจะต้องรักพ่อรักแม่รักหลีกภัยนามสกุลของเรานะลูกครับพ่อจะต้องเรียนหนังสือไปสิลูกครับเรียนที่โรงเรียนควรวิเศษนะลูกครับผมจะไปแล้วไปเถอะลูกไปเรียนหนังสือออกจากบ้านระวังเนื้อระวังตัว ออกจากบ้านระวัง ข้ามถนนระวังคนระวังรถนะลูกนะกลับบ้านตามเวลาเช้านี้แม่ไปตลาดเก็บยางหรือยังนะลูกเรียบร้อยแล้วครับแม่ ผมหุงข้าวหุงปลาทำอาหารให้น้องทานเรียบร้อยแล้ว ไปลูกไปไปเถอะวันนี้พ่อชักไม่ค่อยจะสบายไปนะลูกนะไปโรงเรียนเถอะชวนครับ ชวนลูกชาย กราบลาพ่อกับแม่ ระวังแลข้ามถนน ชวนนะแม่กลัวรถจะชนเธอ ข้ามถนนระวังรถหมดทุกอย่างสั่งทุกทางชวนใจ แม่มันไม่เสมอ พี่กับน้องเก้าคน แม่สนใจเธอรักเสมอลูกชายพากายไป ลาพ่อกับแม่รีบมาเวลานี้ น้องกับพี่ทำงานการหน่อยใหญ่ ไปตลาดขายของน้องต้องไป เตรียมกาไม่ไปค้าขายเพราะน้องบายุราพี่เป็นครูอยู่โรงเรียน ฉันจะไปขายของฉันไปทุกเช้าลูกชวนของฉันช่วยเหลือ หุงข้าวให้น้องไปโรงเรียนแล้วก็เก็บยางน่าเอ็นดูเธอมาก ไปเถอะจ้า วันนี้ฉันจะ มันแม่แน่นักหนา ที่เขาพูดกันมากมายว่าแม่ทวนขายพุงปลา ฉันเวทนาเพราะทุกเวลาต้องทำงาน ฉันกลัวจนใครก็รู้พี่เป็นครูฉลาด ครูนิยมพี่มาท่าน จับแข้งไว้แล้วตากลา มาไม่นานออกจากบ้านไปตลาดนัด ไปจัดใจ เราเป็นครูก็รู้ลักสมศักดิ์ศรี ทำหน้าที่สามีดีใจหาย บัดนี้ยังพักอยู่สู้ข้ามาไม่สบายยกพลายโยธาแล้วเสนาใน อ้อยกพลพลายโยธา เสนาใน ช่วงนี้ชวนหลีกภัย บ่ายโฉมหน้าไปโรงเรียน จากแต่พ่อกับแม่ด้วยความหวัง เขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีมาตั้งแต่เขายังเยาว์วัย มีกิริยามารยาท เรียบร้อย พูดจาปราศรัยแต่ละคำนิ่มนวล ต่อไปเราขอเสนอมายัง เท่งหนูนุ้ย เป็นคนสนิทของ เด็กชายชวนหลีกภัย เท่งหนูนุ้ยและหนูเหนื่อย เป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกัน บัดนี้กำลังมาคอยเด็กชายชวนอยู่หน้าโรงเรียน คนทั้งสามเป็นคนสำมะเลเทเมา มาโรงเรียนดูดบุหรี่ ดื่มเหล้า ขโมยเงินทองของพ่อแม่แต่งตัวไม่เรียบร้อย บัดนี้กำลังมานั่งคอยอยู่หน้าโรงเรียนแล้ว อีกสักครู่เด็กชายชวนหลีกภัย ในเยาว์วัย มาถึงทันที เห็นหน้าก็พูดทันที ฮะ พี่นุ้ย ครับ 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 สวัสดีครับ ชวน อ๋อ เห็นนุ้ยเท่งโยธา มาไม่เรียบร้อย ทำเช้าแล้ว พอมาถึงว่าเรา งตัวไม่เรียบร้อย พบนุ้ยเท่งโยธาที่หน้าโรงเรียน เราต้องไปอ่านไปเขียนเรียนวิชา ที่โรงเรียนควรวิเศษเรารู้ดีทั้งสามปีเพราะเรารักกันนักหนา แต่พี่นุ้ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยดอกพี่ยาครูจะด่าครูจะดังครูก็สั่งเราเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเถิดพี่ เมื่อเรายังเข้าโรงเรียน เลิกเถอะครับ ฮอตเรื่องบุหรี่เหล้า ไม่ได้นะครับครูจะตีเอานะครับ ใครตี เราเรียนมาไม่รู้สักกี่ปีแล้วแม่นครูได้ตีเรา พี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยดูดบุหรี่เหรอ ไม่ใช่ดูดบุหรี่ดูดยาแรด ไม่ใช่ดูดบุหรี่ดูดกระทงดอกหรอกไม่ใช่ดูดบุหรี่ พี่นุ้ยดื่มเหล้าเหรอเหล้าอะไรไม่ใช่ดื่มเด็กโรงเรียนกินแม่โค้ง แม่โค้งในกูจัดเอาฉันเอาเหล้าเถื่อนพอเจอมาดองยาแม่เจอมาไหวดองยากูกินก็ไปมันติดปากมา <laughs> คุณครูจะตีเอานะครับไม่ได้เราเป็นนักเรียนต้องเรียบร้อยหนูเนยทำไมไม่ใส่เสื้อมาโรงเรียนล่ะ ใครบอกว่าไม่ใช่นี่กูใส่ไว้ในกางเกงเรียบร้อยแล้วนี่ ไหนแกใส่ไว้ในกางเกงเนี่ยกูแต่งเอาเสื้อไว้ในกางเกงเรียบร้อยไหนกูไม่เห็นเสื้อนี่เราอยู่ในกางเกงนี่อยู่ในเป๋ากางเกงนี่โอ้โห พันนั่นหรอกเอาเสื้อใส่เป๋ากางเกงแล้วเอ็นมึงอ่ะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนุ่งผ้าถุงมาโรงเรียนแล้วกางเกงกูตัวเดียวแต่ว่ากูลงเล่นน้ำในคูน้นกลางทางกางเกงเปียกก็กูนุ่งผ้าถุงมาดอกเลยอ้าวนุ่งผ้าถุงสรงมาโรงเรียนได้เหรอแล้วไม่ได้จำเรือยังตัวเดียวเท่านี้ น้องชวนตอนนี้เราไปโรงเรียนกันใช่เราไปโรงเรียนกันหนูนุ้ยกินข้าวมาแล้วยังล่ะกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วหนูนุ้ยพี่หนูนุ้ยเรียนป.4 ครับพี่เรียนป.4 ปีนี้ ก็นี่ พี่เทงนี่เรียนป.4 ปี 3 ป.4 ปี 3 ป.4 ปี 3 ผมเรียน ป.1 ปี 3 เรียนกันยังไง ป.4 ปี 3 ป.1 ปี 3 ก็แสดงว่า ป.4 ปี 3 นี่พี่เท่งเรียน ป.4 ปี 3 เรียน 3 ปี เรียน 3 ปีเรียนยังไง อ๋อ เรียนจบแล้วนี่ ป.4 ปี 3 แต่ไม่ได้ใบสุทธิ ที่ไม่ได้ใบสุทธิเพราะอะไร เพราะครูไม่ให้แหละ แล้วครูไม่ให้พรือ กันมึงเรียนไม่จบ เมื่อมึงตก โอ้ ตกพรือ กูเรียน 3 ปี หรอกๆ ป.4 ปี 3 ป.4 ปี 3 ก็เรียน 3 ปีนะสิ ไม่ใช่เรียน 3 ปี ว่าเรียนปี 3 เรียน 3 ปีกับปี 3 3 ปีกับปี 3 มันไม่เหมือนกันเลยครับ นี่ ป.4 ปี 1 กู ป.4 ปี 3 ป.1 ปี 3 ป.1 ปี 3 ก็แสดงว่าเรียน ป.1 3 ปีอย่างนั้นแหละ ป.1 3 ปี พยายามสนใจเรื่องการเรียนให้มากนะครับ คนเราเกิดมาจะต้องสนใจต่อการเรียน เรียนให้ดี สักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะได้ทำงานกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับ ครับ ต่อไปข้างหน้าเราจะทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง สอบให้ได้เกรดดีๆ ให้จบชั้น 4 แล้วไปเรียนต่อ น้องชวน น้องจะไปเรียนแค่ไหน จบโรงเรียนนี้แล้ว ผมตั้งใจไว้ว่าจะเข้าเรียนที่ตรังวิทยานะครับ ที่ตรังวิทยา ครับ ถ้าพันนั้นเราตั้งใจเรียน เรียนที่นี่สอบได้ที่ 1 แล้วเสร็จแล้วไปเรียนที่ตรังวิทยาครับ ไปกันเลยนะครับ ได้เวลาพอดีตอนนี้เข้าโรงเรียน เราพากเพียรเรียนศึกษา ทั้งนุ้ยพี่ก็พากเพียรเรียนวิชา ได้เวลาเรียนรำ เราจำใจ 3 โมงกว่าแล้วละพี่